เผยคะแนนทดสอบ RedMagic 10 Pro+ เกิน 3.1 ล้านคะแนน พร้อมยืนยันสเปคใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้แรม 24 GB พร้อมรอม 1 TB และจอ 144 Hz มีข้อมูลว่า RedMagic 10 Pro Series เตรียมที่เปิดตัวที่ประเทศจีน ในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับ ส่วนเรื่องชิปเซ็ตก็ยืนยันแล้วครับว่าจะใช้เป็น Snapdragon 8 Elite และล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบยืนยันความแรง เผยออกมาแล้วครับ โดยคะแนนทดสอบของ RedMagic 10 Pro Plus ตัวท็อปสุด จะออกมาสูงถึง 3,116,126 คะแนน เรียกว่าเป็นคะแนนที่สูงที่สุดเท่าที่เคยเผยออกมาเลยครับ ซึ่งสเปคที่ใช้ทดสอบนี้จะใช้เป็นชิป Snapdragon 8 Elite ให้แรมมาที่ 24 GB รอม 1 TB มีหน้าจอแสดงผล 144 Hz นอกจากเรื่องความแรงแล้ว คาดว่า RedMagic 10 Pro Series จะมาพร้อมฟีเจอร์เกมมิ่งที่น่าสนใจ